รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช2563เลขที่ออก9 8 9 8ฟังอีกครั้ง
สวัสดีครับพี่น้องบ่าวเป้ลูกอีสานครับมื้อนี้สิพาพี่น้องกับลูกกับหลานมาฉลองบ่าวเป้ถูกหวย200 บาทครับพี่น้อง98 98นี่เป็นเลขเต่าได้พี่น้องมื้อนั้นบ่าวเป้เอาเลขเอาบ่แม่นเอาเลขเอาเต่าไปปล่อยนะครับก็เลยเห็นอยู่กระดองเพิ่นนั่นแหละครับอยู่ใต้ท้อง เห็น98ก็เลยมาลองซื้อเบิ่งถูกอีหลีพี่น้องนี่แหละบ่กล้าลงคลิปก่อนเพราะว่าหยังเพราะว่า ถ้าบ่ถืกย่านพี่ย่านน้องตำหนิเนาะครับก็เลยบ่ได้เอาลงนะครับอันนี้ก็เลยถืกแล้วก็เลยเลี้ยงฉลองนี่แหละครับพาลูกหลานมากินเล็กๆเลยหน่อยเนาะพี่น้องไปย่างบาร์บีคิวกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ไปย่างบาร์บีคิวเด็กๆ อันนี้ท่าที่หลังมันวะ
แม่น
แมนครับบ้าอันนี้ถูกไปนั่ง พี่น้องเบื้องน้ำพี่น้องอันนี้บาร์บีคิวครับนี่อันนี้บาร์บีคิวครับพี่น้องตาแสบวะ
โฟกัสที่สุด
เก็บเลยเด็กๆซื้อมาให้แล้วจัดการเลย
บนดูนะครับ
ดูเลยครับดูเลยครับ
พริกกล่องเปรี้ยวพริกอัน
พริกเด้ออันไหนสุกแล้วพริก
อันไหนที่พริกก็ไม่
ปั๊บกระแสบสวา เอานี่คือหลุด
เอาเส้นได้เลย
ให้พี่น้องเบิ่งกันนะเดี๋ยวลุงเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งนะ พี่น้องครับอันนี้นะครับน่ากินนะครับ
ว้าว
ว้าว นี่ครับ พี่น้อง อันนี้บาร์บีคิวครับ มากินน้ำกันเลยครับพี่น้องมากินน้ำกันได้ครับ ถ้าพ่อถือก็ไม่ได้กินได้พี่น้องถ้าพ่อถือก็ไม่ได้กิน
ครับ
ถ้าพ่อถือก็ได้กินเลยบอกไว้ก่อน ถ้าพ่อถือก็กินปนกินแก้ว
กินต้นเดียว
ฝนลงสิ เอาฝนตกวะ ฝนลิ้น ฝนลิ้นนิดนึงเดียวนี่
ยิ้มพี่กันนี่
ฝนลิ้นฝนลิ้น เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาอาจจะได้ง่าย
นี่ไม่ต้องไปดิ ที่นี่จะไปไหน
อันไหนซุกลูกอันไหนซุก
อะไรซุกกับใส่จานไปก่อนเด้อ
อันถูกว่าท่านว่าอันถูกว่าผลิตว่า
คนทุกคนกินบนเลยเด้อ
กูได้กินบืด
โอ้
มาลงมาอันไหนซุกมาใส่ผงก่อน
ลูกป๊อปเป็ดฮะ
มาใส่ผง
นี่ขนมด้วย
ใส่ถุง โอ้กูอยากเหนียวมึงกินเผ็ดได้บ่วะ
ได้ได้ได้
แม่นบ่
กินเถอะก็ได้
กินได้บ่ได้บ่ต้องกิน
เนี่ยพี่น้องกำลังย่างกันอยู่ครับกำลังย่างกันอยู่ครับพี่น้อง
20 กินไป20 บาทได้เขาเก็บกันอ่ะ
กำลังย่างกันอยู่ครับเดี๋ยวเสี่ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไกลๆเนาะครับ
เร็วๆ
ไปเบิ่งไกลๆเลยครับ
เร็วโบ
นี่พี่น้องเทิงใหม่แน่บ่ใหม่แน่นี่พี่น้องให้เบิ่งไกลๆกันครับผม จะแซ่บบ่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้ก่อน พี่น้องพริกเลยลูกอันไหนที่ใกล้สุกแล้วพริกเลย เออ พริกเลย อันนี้ฉลองหยังก็ว่า
ฉลองหวยครับ
ผู้ใดถือก
บอเป้
เอ้ยถ้าบ่ถือได้กินหยัง
ปน
ได้กินปนกับแก้ว <laughs> ถ้าถือได้กินดีบ่
เรียนครับ
ถ้าถือได้กินดี งวดหน้าสิลุงถืออีกบ่
ไข่ล้างมือ
ไม่ถือโอ้ยพี่น้อง
ล้างมือ
พี่เกมได้หรือยังสุกหรือยังคะมา
นี่พี่น้องมีแต่ลูกหลานได้นี่ มีแต่ลูกหลานพี่น้องเอ้ยแตกสวดสวดอยู่
เดี๋ยวจะอ่ะนี่ อันนี้ใครจะกินมานะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะนั่งล้อมวงนะ ได้ของไม้หรือยัง
ย่างเลยย่างเลย
แล้วถ้าไม่กินน้ำ
แซ่บๆด้วยกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับพี่
เขากินก่อน แล้วไม่เยอะ
เอาข้าวเหนียวให้มันสุกก่อน
เรียกปลาที่ร้านเนี่ย อันนี้
คนรอคนรอพี่น้องคนรอด้วยนี่ หลานไส้มีแต่ใส่บิ๊กบิ๊กพี่น้องเอ้ยบ่มีใส่น้อนั่นเล็กๆเลยมีแต่ใส่เอายิ้มใส่กล่องเบิ่งได้ รอวะรอวะ คักเนี่ยเธอบัวเบาเธอโบ
ยิ้ม
เอาใส่เอาใส่เลย
ยิ้ม จะท่านั้นบ่เอาหอมแค่นี้เนาะ ยิ้มอ่อนเนี่ยบ่
เอาไปดิคิมเอานี่
นี่พี่น้อง ย่างสดสดร้อนๆครับพี่น้องฮ้อน แต่แซ่บปะครับนี่ ไก่สุกแล้วพี่น้อง มาล่า ลูกหลานเทิงเผ็ดเทิงแซ่บเทิงแซ่บเทิงเผ็ดพี่น้องเอ้ย บางคนก็ให้บัดนี้กินน้ำนั่งกินน้ำอยู่จนว่า คุณพี่น้องเป็นตาแซ่บปะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกัน ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเป้ลูกอีสานให้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อครับผม คนย่างก็ย่างไปพี่น้อง คนกินก็กินไปนะครับ ย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ คนกินก็กินไป
เมื่อกินเหรอ เดี๋ยวจะบอกกินเหรอ
<laughs>
มั่วกันให้ยูทูบมัน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวเป้ลูกอีสานในเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อครับพี่น้อง
แต่คนเฮ็ดนี่
อันนั้นสิเป็นอัน แผนกหั่นเนาะครับพี่น้อง อันนั้นเป็นน้องสาวกับหลานหมดนั่นแหละครับพี่น้อง คือได้ยินข่าวว่าแอปเปิลก็ได้100แม่นบ่
แม่น
<laughs> หารกันนะจ๊ะ หารกันนะจ๊ะกับบ่าวเป้ลูกอีสาน นี่พี่น้องแผนกหั่นอยู่ทางพี่
ได้แล้ว
อันนี้100อันนี้200พี่น้องรวมกันแล้วได้300นะครับ
โอ้ยยัง อันนี้100 300
อันกันเลขเต้าอันที่ลุงบอกแม่นั่นดีแม่โทรไปลุงโทรไปบอกแม่ แม่ก็บอกว่าไอ้ได้เลขตัวใดก็บอกว่าไอ้ได้เลขเต้า9889ซื้อเลยตัวเดียวแม่เธอก็ซัดไป100เดียวบอกแล้วว่าซื้อหลายๆก็บ่ซื้อเขาบ่ฮู้ว่าสิออกเนาะ
ถูกเลขอ่ะ
เขาบ่ฮู้ว่าสิออก
หวย
ถ้าฮู้ว่า ถูกอะจัดหนักแล้วแอบเลย เสียดาย
เฮ้ยตกตก
เสียดายเสียดาย
มันสิตกได้บัด
อันไม้แหลมๆนี่เด้อสิบอก เวลาไม้แหลมๆนี่กินแล้วพากันหักหัวมันออกเด้อเพราะว่าเดี๋ยวสิพากันเตะเตะเราเสียบขาเสียบแข้งเด้ ไม้แหลมๆนี่เด้อนี่ เราก็หักเครื่องหักแหลมๆออกแล้วนี่ไปถิ่มถังขยะเด้อ นี่
อุ้ย
ช่างมันไป ไฟมันบ่ดังบ่ดีที่คือจังได อันนี้มันบ่มีไฟเด้อทางนี่ลุงว่าบนทางนี่บ่มีไฟเด้คือบ่ทานมาใส่อีกว่ะ
นี่ไปหาทางบอกทาง
ว่าทานเนี่ยพ่อ
นายแบบทานมันอยู่ ทางนี่ลุงว่าบ่มีทานมันมีแต่หม่องหันแหม่มันก็เลยแบบสุกแต่หม่องนี่แม่นหม่องขอบก็บ่พากันย่าง ทางนี้บ่ฮ้อนหยังเลยนี่มันสิสุกเป็นติ
ดิบเลยดิบเลย
ไปแก้เต็ม
แบบนี้หรือ
นี่
เสียงอึ้งกับห้องอึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้งอ่างอยู่ฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย
ตาซุยไหมลูก
ก็บ่เห็นบ่ได้
เมื่อคืนฝนตก ตอนตี 3
ถ้าบ่เรากินเลยเออแมน ยังไม่ได้นอนอ๋อ ยังไม่ได้นอนเลย
แม่
โอ้แสบบ่
ซิมเลย
จับไปพี่น้องเบิ่งนี่นะ พี่เด้อครับ
หนึ่ง
ข้างนี้มันกินมันกับมันแบบ
สองสาม
ใส่ที่
เนี่ย
เอาปิ ทำไมสีมันตัวหน่อย
โอ้ ย่างลงไปย่างลงไป เอาบาโบมากินให้พี่น้องเบิ่งได้เร็ว
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
ไป
กินใส่กล่องเลยครับเดี๋ยว
แล้วเขาไปอีก
เอา
จังวะ
กินบ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
นี่ แสบเลย โอ้โห
เหมือนสองอัน
พูดพี่น้องแผนกย่างแผนกย่างกับมี เดี๋ยวสิท้ายไปแผนกหั่นพี่น้องเดี๋ยวท้ายไปแผนกหั่นนะครับ แซ่บบ่ ทีมงาน
แซ่บครับ
แซ่บครับ
กินน้ำพริก
กินน้ำจากคำในเปียง มันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บ แซ่บเยอะบ่ ใครก็ได้บ่
ไป
เดี๋ยว
โอ้ยป้าแอบเบิร์นเขาเฮียถือถุงยังไงได้ลูกนี่
นั่นล่ะ
บอกโบ โบเฮ็ดเฮีย
จะได้เจ๊ เฮียจะไหนจะเฮีย
เผ็ด นึกจื้อเลย
ไปกับว่า
เออตายบ่
เอาละอยู่เยี่ยมอาจารย์มาเลย
รู้จักมาแล้วบ่
อะไรจานมาเนี่ย
ว่าไปลูก
จานจานพี่ เป็นจังไดเก็บผักแค่บ่
ไอ้พี่ก็หลายมันยังแซ่บ
ใส่ผงไปอ่ะ นี่ใส่บ่แล้วแต่สูเด้
เด็กน้อยใส่ผงบ่
ทุกเผ็ดสิ เผ็ดเด้อ
เนี่ยไม่ต้องใส่ผงหลาย
เผ็ดเด้อเผ็ดเด้อมันเผ็ดเด้อ
แต่ซอสก็แซ่บแล้วบ่
แม่น ผงเข้าไปมันก็ขมนั่นเอง เร็ว
เอาไป
กินหลายอิ่มแล้วเหนียว
เฮ็ดเบิดก็ได้เฮ็ดเบิดเลย
ขอไปกินเถอะเบิด
เห็นหมดเลย
มึงไงกิน
เฮ็ดให้มันเลยลูก
เผ็ดเด้อ
โอเค จิ๊กจิ๊กมึงเอาลูกชิ้นเตะ
โอ้มาหัวคน
โอ้ย
ผู้ได้ออกแล้วมั้ง
ไปลูกไปเข้าไปอีกไปจานนึงอยู่หุ่นปักทวนไปบ่ได้ใส่ผงดอกถ้ามันเผ็ดก็บ่ต้องกินใส่ผงลูก
นางบ่ นั่งอยู่ไป
นาน ปาก
มันคือเผ็ดป่ะเนี่ย มันก็ยังนะ
เผ็ดแห้งบ่ ใส่ผงมันถูก ใส่ผงสมแข้งบอก
แค่นี้อ่ะ อยากกินอะไรอ่ะ
ลังคนได้กรอกน้ำแล้ว เดี๋ยวเรียกมานั่นดิลูก เที่ยว
ถ้าเจอดิ่งเช่าไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวกูใส่ผงชาน้ำเด็ก
อ้าวเหรอ คือว่าเช้าอ่ะ แม่ตา
ย้ายประธานเอาไก่ออกมาจากคอกด้วย
ติดกระโซ่พี่โอ ติดกระโซ่ของผู้ใดเป็นคอนหมดไง
โคตรเหม็นเลย
ตายจริงว่าตัว
แอบ ยกครัวเลย ตามต่อ
มันมากินเหรอ
หนู
มึงแต่ละคน
มันมีบ่ มันมีหมูนบ่อนบ่ใส่บักพริก
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ขึ้นดังอ่ะ มันมีหมูบ่ใส่บักพริกอยู่ไปเอาไป หมูท่าตะนำ นั่นเดนั่นเดจานมาอยู่ท่าตะนำ
ลูกฟังเขา
ไป
ไม่ตรงนี้หรอกกลับบ้านนะ นี่ก็ อยู่เนี่ย
มาโอกอักโอกอักอยู่ก็ยังบอกว่ากูอัดคลิปบอกว่ารู้เรื่องนะเด็กหน่อยมัน